คุณรู้สึกเหนื่อยจนไม่มีกำลังใจที่จะดูแลคนที่คุณรักไหมคะ ภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ก็คือความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจจากการดูแลคนป่วยต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเขานะคะ แต่ร่างกายและใจของคุณต้องการพักจริงๆ สัญญาณเตือน เหนื่อยแม้พักเต็มที่ อารมณ์หงุดหงิดง่าย ขาดแรงบันดาลใจ แค่คิดก็รู้สึกผิด ผลกระทบถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง สุขภาพกายและใจแย่ลง ความสัมพันธ์ในครอบครัวตึงเครียด อาจส่งผลต่อคุณภาพในการดูแลผู้ป่วย แนวทางการดูแลตัวเอง แบ่งเวลาพักบ้าง ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้าคุณหนักมาก ที่ iCare Wellness เราเข้าใจดีว่า คนดูแลก็ต้องการการดูแลเหมือนกัน ถ้าคุณอยากพักเติมพลัง เรามีบริการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย ทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน ทั้งที่ศูนย์และที่บ้าน เพื่อให้คุณได้มีเวลาพักหายใจบ้าง มีพยาบาลและนักกายภาพบำบัดดูแลใกล้ชิดเหมือนอยู่กับครอบครัว คุณดูแลคนที่คุณรักได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณดูแลตัวเองด้วย ถ้าต้องการให้เราช่วยดูแล มาลองเยี่ยมชมที่ iCare Wellness ได้เลยนะคะ